มาติดฟิล์มกระจกให้ทุกคนได้ดูกล้องอยู่ตรงไหน นี่คือโทรศัพท์เรานะจ๊ะ <laughs> อุ๊ย ฟิลเตอร์หลุดได้เยี่ยมมาก ถึงขั้นตอนที่ทุกคนลอยคอ แห่รอคอย ไม่มีใครรอคอยหรอก กูคนเดียวเนี่ยแหละ บ้า มันทำมือเดียวไม่ได้นะแม่ เบิ่งแต่หน้าสวยๆ ฉันก็พอ เข้าใจ คือกูต้องลอกอะไรออกอีกไหมอะ แปะลงไปเลยเหรอ เอาเอียง เอียง เอื้อย เอียง แม่งเอียง อู้ <laughs> เก่งเกิน อีดอก เอียง น้อยมาก ถึงมากที่สุด แกะติดใหม่ได้ปะ อ้าว กูแกะแล้วไอ้เหี้ย มึงเพิ่งพูดนะ แล้วมึงก็แกะเลย ไอ้สัตว์ มึงจิตใจทำด้วยอะไร เช็ดเสร็จแล้ว งา น่ารักที่สุด แต่ว่ามีฟองอากาศนิดหน่อย ไม่เป็นไร งา น่ารักที่สุดเลย อะไร